วันพันช์แมนในตอนที่ 168 พลังโคตรโหดของไซตามะแค่จามก็สามารถทำลายดวงดาวได้แล้วกับพลังใหม่ของไซตามะที่โคตรจะทะลุสเกลพลังไปเลยละสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพันแมนทั้งหลายเลยก็แน่นอนแหละครับว่านะครับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพันแมนในตอนที่168นะครับซึ่งจะเป็นการแปลบางส่วนมาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับก็จะไม่ได้แปลทุกส่วนนะเดี๋ยวรอตัวเต็มนะครับที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมจะแปลทุกคนได้รับชมแน่นอนนะครับก็สำหรับตอนนี้บอกเลยว่าเดือดมากๆมีพลังใหม่ของไซตามะและความโหดของไซตามะนะครับที่มันโคตรจะโหดเลยล่ะเพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าโดยวันพันแมนในตอนที่168ถูกเปิดฉากขึ้นนะครับจะเป็นกาโร่ที่ก๊อปปี้พลังหมัดของไซตามะและได้ทำการสร้างนะครับเป็น teleport นะครับในการต่อยเข้าไปที่หน้าของไซตามะอย่างเต็มแรงแต่แน่นอนคนอย่างไซตามะนั้นคงไม่ยอมกาโร่แน่ๆเขาจึงต่อยสวนกลับไปนะครับใน teleport นะครับหรือว่า warp ที่กาโร่สร้างมาต่อยกลับไปเต็มแรงด้วยเช่นกันเล่นเอานะครับกาโร่นั้นถึงกับกระเด็นด้วยพลังหมัดที่สุดแสนจะรุนแรงของไซตามะนะครับและก็ทะลุ warp ด้านหลังไปนะครับและก็ถูกไซตามะนั้นนะครับต่อยเข้าไปที่หน้าท้องของกาโร่อย่างเต็มแรงอีกครั้งหนึ่งกาโร่นั้นก็ทะลุพุ่งออกไปนะครับที่ teleport อีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าพุ่งไปมาเลยและกาโร่ใช้จังหวะนี้นี่แหละครับที่ทะลุไปอีกหนึ่ง teleport นะครับต้องการจะต่อยสวนกลับไซตามะแต่ว่าไซตามะนั้นใช้แรงดีดมหาศาลของตนเองนะครับดีดขึ้นไปเหนือฟ้าและก็พุ่งลงมาด้วยความเร็วสูงนะครับและสับเข้าไปที่บริเวณต้นคอนะครับของกาโร่เต็มๆเลยนะครับเล่นเอากาโร่นั้นถึงกับหน้ายู่เลยกับพลังที่สุดแสนโคตรจะรุนแรงของไซตามะและหน้าของไซตามะในตอนนี้ก็ยังจริงจังสุดๆด้วยนะครับเพื่อต้องการจะโค่นล้มกาโร่โดยไซตามะนั้นก็เลยพูดกับกาโร่ในทันทีดูเหมือนว่านายเนี่ยพยายามจะก๊อปปี้พลังของฉันเพื่อจะก้าวข้ามฉันไปสินะกาโร่กาโร่นะครับที่ถูกไซตามะรัวๆหมัดใส่ในตอนนี้นะครับถึงกับงงเลยแหละครับว่าทำไมกันนะครับเขาก๊อปปี้พลังของไซตามะแต่ทำไมการเขานั้นนะครับไม่สามารถต่อสู้ได้สูสีกับไซตามะเลยกาโร่จึงใช้ความพยายามอีกหนึ่งเฮือกของตนเองนะครับเพื่อจะตอบโต้ไซตามะให้ได้โดยเขานั้นพยายามนะครับที่จะตอบโต้กลับนะครับด้วยความหนักหน่วงมากกว่าเดิมและสามารถต่อยเข้าไปนะครับที่ท้องของไซตามะเต็มแรงได้เลยนะครับแต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ตามทีไซตามะนั้นก็ยังสามารถอัปเปอร์คัตใส่กาโร่ได้ด้วยเช่นกันนะครับเรียกได้ว่ากาโร่ในตอนนี้เนี่ยจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถนะครับจะเหนือไปกว่าไซตามะได้เลยการต่อสู้ยังคงดุเดือดต่อนะครับกาโร่เห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าต่อให้เขานั้นพยายามจะอัพความสามารถของตัวเองมากไปเท่าใดแต่ว่าไซตามะนั้นก็มักจะเหนือเขาไปโดยตลอดเลยนะครับก็จะมีกราฟแสดงให้เห็นเลยแหละครับว่าพลังของไซตามะนั้นจะเหนือกว่ากาโร่นะครับแทบทุกการโจมตีเลยและไซตามะนั้นนะครับก็แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับในตอนนี้เนี่ยโอ้โหเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่ากาโร่นั้นห่างชั้นจากไซตามะมากพลังของไซตามะในตอนนี้ทะลุโลกไปแล้วล่ะทะลุดวงดาวจักรวาลไปแล้วความสามารถของเขาในตอนนี้ต่อให้กาโร่พยายามจะทำอย่างไรนะครับก็ไม่สามารถจะเทียบชั้นได้ กาโร่นะครับโกรธไซตามะสุดๆเลยนะครับที่เขานั้นพยายามจะแกร่งมากขึ้นไปเท่าใดแต่ไซตามะนั้นนะครับยังแกร่งกว่าเขาจึงต่อยหมัดนิวเคลียร์ของเขานะครับเข้าไปที่หน้าของไซตามะอย่างเต็มแรงแต่หนนี้ไซตามะนะครับที่อัพความสามารถของตัวเองขึ้นมา สามารถรับหมัดของกาโร่ได้นะครับด้วยเพียงมือเดียวเท่านั้นนะครับรับไปแบบโคตรจะชิลเลยล่ะแต่ด้วยความนะครับที่ว่าไซตามะในตอนนี้ก็คือล่อนจ้อนเลยใช่ไหมไม่มีเสื้อผ้านะครับและบนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสนั้นก็โคตรจะหนาวเลย จึงทำให้เขานั้นนะครับฮัดเชยนะครับใส่กาโร่และด้วยแรงฮัดเชยของไซตามะนั้นทำให้พื้นผิวดวงจันทร์นั้นนะครับถึงกับแตกสลายเลยนะครับโอ้โหนี่มันแรงการจามของมนุษย์จริงไหมเนี่ยเพราะเพียงแค่การจามของไซตามะนั้นทำให้พื้นผิวของดวงจันทร์นั้นพังทลายลงไปเลย แต่สิ่งที่มันเหลือเชื่อมากยิ่งกว่าแรงการจามนะครับของไซตามะนั้นทำให้ดาวพฤหัสนั้นถึงกับแตกสลายไปเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมใส่ fact นิดนึงแล้วกันนะครับว่าดาวพฤหัสนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่าโลกที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยถึง 11 เท่าด้วยกัน เรียกได้ว่านะครับหากไซตามะนั้นลองมาจามใส่ที่โลกแบบเต็มๆแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมว่าโลกแตกแน่นอนขนาดดาวพฤหัสนะครับที่ใหญ่กว่าถึง 11 เท่านะครับยังแหลกสลายเลยนะครับกับแรงการจามที่มหาศาลของไซตามะไอ้นี่พลังมันหลุดโลกไปแล้วจริงๆ และหลังจากนั้นไซตามะกับกาโร่ทั้งสองคนนะครับก็อยู่บนชั้นอวกาศนะครับเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยเป็นมนุษย์อวกาศไปแล้ว โดยกาโร่นั้นนะครับพยายามจะฉีกหนีไซตามะไปให้ได้นะครับโดยพยายามทุกวิถีทางนะครับที่จะกลับไปที่โลก กาโร่นะครับจึงใช้หมัดนิวเคลียร์ของตนเองนะครับเพื่อที่จะต่อยไซตามะนะครับและใช้จังหวะนี้นะครับในการสร้าง teleport และหนีนะครับไปให้ไกลจากไซตามะให้ได้นะครับจนในท้ายที่สุดเขานั้นสามารถ teleport ตนเองกลับไปที่นะครับชั้นบรรยากาศของโลกได้นะครับเล่นเอากาโร่นั้นถึงกับดีใจสุดๆเลยนะครับเขาดีใจมากที่สามารถมาถึงตรงนี้ได้ เขาคิดว่าเขานั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะแล้ว เพราะสามารถทิ้งไซตามะนะครับไม่ลอยเคว้งคว้างนะครับอยู่ที่ดาวพฤหัส แต่ปรากฏว่าผีที่น่ากลัวแล้วไซตามะนั้นน่ากลัวยิ่งกว่านะครับไซตามะนั้นดันนะครับมาอยู่ที่หลังของกาโร่และก็พูดจาเยาะเย้ยกาโร่พลัง teleport ของนายนั้นน่ะมันสะดวกดีนะชอบชอบชอบฉันชอบเลยละกาโร่เห็นท่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับจึงพยายามจะ teleport เพื่อจะหนีไซตามะแต่ไซตามะนั้นนะครับก็ยังสามารถพุ่งไปนะครับและต่อยกาโร่ได้ และในตอนนี้กาโร่นั้นนะครับก็ร่วงลงพื้นนะครับโดยถูกไซตามะนั้นต่อยเข้าไปที่หน้าอย่างเต็มแรงนะครับเล่นเอากาโร่ในตอนนี้เนี่ยหยุดนิ่งไปเลยนะครับกับพลังหมัดที่มหาศาลของไซตามะที่ต่อยเข้าไปที่หน้าของเขาอย่างเต็มแรง กาโร่นะครับถึงกับโวยวายเลยแหละครับว่าทำไมกันไซตามะนั้นนะครับถึงไม่ฆ่าในตัวของเขาล่ะในเมื่อไซตามะนั้นสามารถฆ่าเขาได้ แต่ไซตามะนั้นก็ตอบกลับไปเลยเลยครับว่าเหตุผลที่เขาไม่ฆ่ากาโร่เป็นเพราะว่าเขาในตอนนี้เป็นฮีโร่ฮีโร่นั้นไม่ฆ่าคน ในตอนนั้นเองนะครับกาโร่หันไปเห็นนะครับเจ้าหนูทาเลโอนอนสลบนะครับอยู่ข้างๆเขานะครับเขาจึงรีบวิ่งไปนะครับเพื่อไปหาเด็กคนนั้น แต่ปรากฏว่าดันนะครับวิ่งไปผิดทางนะครับอะไรของเขาวะเนี่ยไซตามะก็เลยพูดเลยแหละครับว่าเฮ้ยเด็กนอนอยู่ตรงนู้นนายเนี่ยวิ่งผิดทางนะ แต่ในตอนนี้กาโร่นั้นร้องไห้นะครับและก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นนะครับด้วยความที่ว่าสะดุดก้อนหิน และในตอนนี้เราจะเห็นได้เลยแหละครับว่ากาโร่นั้นยอมรับความพ่ายแพ้ต่อไซตามะนะครับเขารู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่ เขานั้นนะครับเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้แล้วนะครับและเขานั้นก็รู้สึกสำนึกผิดด้วยนะที่ทำให้ผู้คนต้องล้มตายนะครับแล้วก็ยอมรับความพ่ายแพ้ต่อไซตามะนะครับอย่างแท้จริงและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับพยายามจะก๊อปปี้พลังของไซตามะก๊อปไปยังไงนะครับก็ไม่สามารถนะครับจะเหนือกว่าไซตามะได้พลังของไซตามะนั้นนะครับมันระดับพระเจ้าของจริงเลยและกาโร่นั้นนะครับกำลังจะสอนบางสิ่งบางอย่างนะครับให้กับไซตามะนะครับแต่ไซตามะบอกว่าไม่เป็นไรขอบคุณนะแต่ว่าฉันไม่ต้องการน่ะแต่ด้วยแววตานะครับที่จริงจังของกาโร่นะครับก็เลยทำให้ไซตามะนั้นนะครับก็ยอมรับนะครับที่จะให้กาโร่สอนบางสิ่งบางอย่างให้กับเขาโดยเขาก็ไม่รู้นะไอ้ที่จะสอนนั่นคืออะไรและกาโร่นั้นนะครับก็สร้างหมู่มวลพลังบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะครับที่มือของตนเองโดยกาโร่ก็พูดแหละครับว่านี่มันเป็นพลังของพระเจ้านะครับและเขานั้นก็ทำมือขยุกขยุยนะครับแล้วก็มีพลังสร้างขึ้นมานะครับคล้ายๆกับมิติซึ่งไซตามะนั้นที่พยายามเรียนรู้นะครับทำท่าทำทางเหมือนกับกาโร่นะครับแต่ดูไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่กาโร่ก็เลยดุไซตามะแหละครับว่าให้จริงจังหน่อยนะครับในการทำนะครับไซตามะก็เลยจริงจังซึ่งในส่วนนี้จะมีการอธิบายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมรอเป็นภาษาอังกฤษดีกว่าเพราะว่าอยากอธิบายให้มันถูกต้องนะครับแต่เอาง่ายๆเลยนะครับกาโร่นั้นสอนวิชานะครับให้ไซตามะนั้นสามารถเดินทางนะครับย้อนเวลากลับไปได้แต่การกระทำครั้งนี้นะครับกาโร่นั้นจะต้องยอมนะครับในการสละชีวิตของตนเองนะครับเพื่อให้ไซตามะนั้นสามารถย้อนเวลากลับไปและในตอนนี้เราจะได้เห็นเลยแหละครับว่าไซตามะนั้นนะครับเห็นภาพในอดีตต่างๆนะครับเขานั้นกำลังย้อนเวลากลับไปและในระหว่างที่กำลังเดินทางย้อนเวลากลับไปนั้นนะครับก็เห็นภาพต่างๆมากมายและในท้ายที่สุดนะครับไซตามะนั้นนะครับก็มาอยู่ในจุดที่เขานั้นย้อนเวลากลับไปนะครับก็เป็นจุดที่กาโร่นั้นนะครับแสดงแสนยานุภาพของตนเองนะครับต่อหน้าฮีโร่ต่างๆมากมายก็ตอนนี้นะครับก็คือย้อนเวลากลับไปแล้วและไซตามะนั้นที่ย้อนเวลากลับไปนะครับก็ต่อยหมัดจริงจังนะครับใส่กาโร่เข้าไปอย่างเต็มแรงนะครับเพื่อเผด็จศึกกาโร่ซึ่งแน่นอนการย้อนกลับไปครั้งนี้เป็นการย้อนกลับไปก่อนที่เจนอสจะตายและทันใดนั้นเองนะครับใบหน้าของกาโร่นั้นก็มีแสงสว่างนะครับปรากฏขึ้นนะครับและทันใดนั้นเองนะครับไซตามะตัวที่ย้อนอดีตกลับมานะครับตัวที่เราเห็นก่อนหน้านี้กับไซตามะนะครับในไทม์ไลน์ที่ย้อนอดีตกลับมาทั้งสองคนนั้นก็กลับมารวมร่างนะครับกลายเป็นร่างเดียวกันไซตามะนั้นที่ยังงงๆอยู่นะครับเมื่อลุกขึ้นมาก็ตกใจเลยนะครับเสื้อผ้าของเขานั้นกลับมาหมดเลยนะครับแต่ว่าตรงเป้าของเขานั้นนะครับด้านขาดนะครับก็เลยทำให้เขานั้นก็โชว์จู่ๆนะครับต่อหน้าทุกคนและทันใดนั้นเองนะครับมีสิ่งประหลาดพุ่งมาชนที่หน้าอกของเขานะครับก็คือเป็นเจนอสพุ่งเข้ามาชนนะครับที่บริเวณหน้าท้องนะครับของไซตามะก็เป็นการจบไปนะครับแบบงงๆสำหรับเจนอสนะครับว่าทำไมการอยู่ดีๆอาจารย์นั้นเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แทนกาโร่ได้ส่วนไซตามะนั้นนะครับก็งงเลยครับว่าทำไมเจนอสยังไม่ตายนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับวันพันแมนในตอนที่ 168 ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนของมังงะวันพันแมนในตอนที่ 168 นะครับก็ย้ำนะครับว่ามันแปลบางส่วนนะครับมาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็จะหยิบบางส่วนมาเท่านั้นส่วนไหนที่มันต้องละเอียดจริงๆนะครับก็เดี๋ยวรอแปลเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับอย่างเช่นนะครับว่าทำไมการไซตามะนั้น ก็คือสามารถย้อนเวลากลับมาได้นะครับมันจะต้องมีแบบว่าพวกกฎฟิสิกส์อะไรก็แล้วแต่ที่เดี๋ยวอาจารย์อธิบายนะครับเดี๋ยวเราไปรอนะครับเวอร์ชันตัวเต็มละกันก็น่าจะไม่เกินวันหนึ่งสองวันนี้นะครับก็เฝ้ารอในการรับชมได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับและก็อย่าลืมนะอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพันแมนนะครับหมายถึงว่าเนื้อเรื่องอะไรต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ request มาได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ